ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ วันนี้อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนนะ เดี๋ยวจะพาไปชมพื้นที่นาสวยๆ น้ำนี่ดินดำน้ำชุ่มเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะ ผมเกริ่นก่อนนะ อยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีเนี่ยห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเท่านั้นแหละ ขับรถก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ มาทางสายเอเชียนะครับ ที่ที่ผมจะนำเสนอเนี่ยที่จะพาไปชมเนี่ยนะครับสิบสี่ไร่หนึ่งงานกับอีกสี่สิบกว่าตารางวานะครับ ดินดำน้ำชุ่มเลยแปลงนี้ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียนะ ไฟฟ้ามีนะเห็นนะไฟฟ้ามีนะครับ ถนนเป็นอย่างเงี้ยประมาณสัก หกร้อยเมตร รับได้ไหมถนนอย่างเงี้ยนะหกร้อยเมตรนะครับ ข้างๆนี่เป็นบ่อนะไม่ใช่บ่อที่เป็นคลอง นี่เห็นไหม เป็นคลองส่งน้ำนะครับ เนี่ยฮะท่านดูดิฮะ แต่วัชพืชมันขึ้นเยอะนิดนึงวัชพืชก็จะเป็นพวก เห็นปะ เนี่ยพวกผักบุ้งอะไรต่างๆนะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยเห็นไหม ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นถนนลาดยางแล้วก็มีหมู่บ้านเต็มเลยนะครับ จากนี้ไปลพบุรีสิบห้ากิโลนะครับโฉนดคุดแดงนะครับ ยกแปลงอยู่แค่ สองจุดห้าเก้า ล้านเองนะครับ มีข้อเสียก็คืออย่างที่บอกอะฝั่งนี้นะไฟมันไม่ผ่านนะครับน้ำมันไม่ผ่านมันไปอยู่ฝั่งนู้นนู่นนะฝั่งที่รถวิ่งอะ นั่นนะฮะ วันนี้ผมถ่ายทำหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ วันแรกของเดือนเลย เห็นวิวภูเขาไม่ไกลๆนู่นน่ะนั่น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 คือตัวเมืองลพบุรีนะครับ ไปเดี๋ยวตามผมมาเลยเดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยว <laughs> โดดลงดีๆก่อนเดี๋ยวร่วง <laughs> พื้นที่กำลังกระทัดรัดครับน้ำไม่ท่วมนะท่วมปีห้าสี่ นี่แปลงแปลงที่ผมกำลังจะพาไปชมเนี่ยแหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าชอบนะครับ อันนี้เขากำลังสูบน้ำเข้าเข้านาเลย สูบจากฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้นะครับ วันนี้ผมมากับคุณอึ่ง สังเกตดินตรงที่คุณอึ่งเดินยืนแกยืนอยู่อะดำเมี่ยมเห็นไหมฮะ ไปตามกันไปเลย อ่ะเรามาพบกับคุณอึ่งกันเลยครับสวัสดีครับคุณอึ่งครับ
ครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
มาทำอะไรครับในวันนี้
อ๋อเนี่ยพามาชมที่สวยๆเลย
แปลงนี้เอาวันนี้ไม่ทาแป้งเหรอ
แปลงนี้เลยครับ อ๋อวันนี้เดี๋ยวมาช่วยงานกฐินที่วัดอีก
<laughs> ยังกระถินอีกอ่ะ
ครับ <laughs> งานเยอะเลย
ช่วงนี้เราไม่ได้หยุดกันเลยเนาะ
ครับผม
แปลงนี้เป็นยังไงบ้างอธิบายนิดนึงครับ
แปลงนี้นะครับ ข้อดีเลยนะครับ อ่าน้ำ
น้ำเนี่ยนะ
น้ำดีดินดีที่นี่นะครับ
ดูดินนี่ดินสีดำเลยใช่ไหมฮะ
ดินดินดำน้ำชุ่ม
อ่า
นะครับตอนนี้ก็ทำนากันอยู่
กี่ไร่ครับเนี่ย
อ่าสิบสี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวา
อ่า อยู่ที่ไหนเนี่ย
อ่าอยู่ที่ ตำบลดอนโพ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัดลพบุรี
ลพบุรีลพบุรี
ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลครับ
มาจากกรุงเทพไกลไหม
กรุงเทพก็ ร้อยสิบกิโลอ่าดอนเมืองแถวแถวดอนเมืองอ่ะ
ชั่วโมงกว่าๆนะ
ครับชั่วโมงกว่า
อ่าถ้าเผื่อรถติดหน่อยก็ให้สองชั่วโมงเลย
ครับ
ทิศทางเป็นไงบ้างแปลงนี้
ทิศทางนะครับก็เนี่ยอย่างผมหันหน้าเนี่ยไปทางด้านเหนือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันเดี๋ยวผมหันตาม
ครับ
แสดงว่าเราอยู่ในที่เรา
ครับผม
เราหันหน้าออกถนน
ครับ
คือทิศเหนือ
ทิศเหนือ
วันนี้ดูอากาศมันครึมๆเนาะ
ครับครับ
ไม่งั้นเราจะให้ดูแสงอาทิตย์ละ
อ่า
คุณอึ่งพา
เมื่อคืนเมื่อคืนก็ตกมานิดหน่อยฝน
มันไม่รู้มันฤดูอะไรกันแน่เนาะ
อ่าครับ
มั่วไปหมดเลยอะ
ครับ
วันนี้เราถ่ายทำหนึ่งพฤศจิกายนเนาะ
ครับ
วันแรกของเดือนเลย
ครับผม
อ่ะไปเดี๋ยวพาเราชมหน่อยครับ
ครับครับเนี่ยขอบเขตบนหัวคะน้านี่เลยครับ
เริ่มจากตรงนี้เลยนะ
ครับประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้
เนี่ยนะโหดินสวยมากครับ
เนี่ย
ดินมันอย่างเงี้ยปลูกอะไรก็งาม
ครับ
น้ำท่วมไหมครับเนี่ย
น้ำท่วมก็ปีห้าสี่ท่วม
ปีเดียว
ปีเดียว
จากนั้นไม่ท่วมเลย
ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ครับผม
ขอบเขตคร่าวๆเลยคือมองตามคันนาไปก่อน
ครับ
เนี่ยนะหมดนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เนี่ยเดินชนไปอีก
ข้าวนี่เพิ่งปลูกใช่ไหม
ครับประมาณ ยังไม่ถึงเดือนข้าว
อ่ะไปไปงั้นเราเดินเดินเดินไปเที่ยวกันดีกว่า
ครับ
ถือว่าเราไม่ได้มารีวิวขายเนาะพามาเที่ยว
เรามาเที่ยวชมนาชมสุอ่าชมนากันดีกว่า
นี่เราอยู่ประมาณสักเก้าโมงครึ่งเนาะเก้าโมงเช้า
ใช่ครับ ครับ
แต่แดดมันไม่มีครับ โอ้ ดินดีนี่ครับเนี่ย
อ่าดีครับดี
ไปขุยอะไรนะคุณหนึ่งขุยอะไรนะฮะ
อันนี้มีขุยไส้เดือนอันนี้ขุยไส้เดือนอันนี้ขุยหนูตรงนี้
หนูใช่ไหม
หนูแต่น่าจะไม่มีตัวแล้วล่ะ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญเลย
<laughs> เขาน่าจะจับไปแล้ว
โอ้น้ำมันใสมากเลยเนาะ
ครับ น้ำจากคลองหน้าที่เรานี่แหละ
ข้าว สูบเข้ามานะ
ครับสูบเข้ามาทำนากัน
ข้าวนี่ประมาณกี่เดือนเนี่ยต้นประมาณนี้ฮะ
ตรงนี้ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับครับ
โอ้ นี่
แล้วก็น้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยจบเลยเนี่ย
แสดงว่าปลูกป่าได้เลยดีเนี่ย
ปลูกได้ครับหน้ากว้างจะอยู่โหเป็นร้อยนะฮะ ติดติดถนนเนี่ย
หน้ากว้างผมว่าประมาณร้อยหนึ่ง
ครับ
ลึกด้วยสายตาประมาณร้อยร้อยห้าสิบกว่า
ใช่ใช่
อ่ะไปไปไปเราเดินไปดูกันครับ วันนี้เราก็ปิดการขายอีกหนึ่งแปลงเนาะ
ใช่ครับ
แปลงใกล้ๆนี่แหละครับ
รีวิวลงสื่อไปไม่กี่วันเองปิดแล้วปิดแล้ว
อ่า เราก็เลยมามาแปลงนี้ต่อเลย
ครับ
แปลงนี้มันมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหม
อุปสรรคปัญหาก็อ่าหนึ่งเลยถนน
อ่า
อ่าถนนยังเป็นถนนลูกรังอยู่
ไกลมาก
โครงการโครงการเขาจะมีถนนอ่าคอนกรีตเข้ามาเลยนะ
ไม่แน่ใช่ไหมฮะ
อ่าคือด้านด้านที่ตรงวัดที่เลี้ยวมาเมื่อกี้เนี้ย
อ่าอ่า
เริ่มทำแล้ว
เสียดายน้ำไฟมันไม่มาฝั่งนี้เนาะ
ใช่อยู่ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยอันนี้บ้านคนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
บ้านคนบ้านคน
แสดงว่าไม่เปี่ยวนะมีบ้านคน
ครับครับ
ถ้าใครจะชมก็นัดเราล่วงหน้าหนึ่งวัน
ใช่
อ่ะไปถือว่าเรามาเดินเที่ยวกัน
เนี่ยน้ำใสมากเลย
อืมอันนี้อยู่ใกล้ๆวัดอะไร
อ่าวัดไดยาว
วัดไดยาว
ครับวันนี้ก็มีงานทอดกฐินเดี๋ยวเราก็ไปทำบุญกันอีก
อำ อ่า อ่าวัดไดยาวอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดลพบุรี
ครับผม
ถ้าบ้านท่านอยู่ไหนไม่รู้ท่านจับพิกัดมาแล้วกัน
ครับ
แล้วก็บวกมาสัก กิโลนึงแล้วกันเนาะ
ได้กิโลนึง
อ่าก็จะถึงที่นี่เลย ผมผมชอบดินชอบน้ำที่เนี่ย เออราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคานี้ยกแปลงเลยนะเจ้าของเขาบอกว่า
อ่า
สองจุดห้าเก้าล้านบาท
สองจุดห้าเก้าล้าน
อ่า
เฉลี่ยนึงก็ประมาณเท่าไหร่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
โอ้ก็ถือว่าโอเคนะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้แสนกว่าบาทถือว่าไม่ไม่แพงนะ
แสนกว่าบาทอยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วย
ใช่
ห่างจากจังหวัดลพบุรีประมาณกี่กิโล
จังหวัดลพบุรีก็ประมาณสิบกิโล
สิบกิโล
ครับ
อ่างทองล่ะ
อ่างทองตกประมาณไม่น่าถึงสามสิบอ่ะยี่สิบยี่สิบกิโล
ยี่สิบกว่า
ครับครับ
แสดงว่ามาจากสายเอเชียก็สัก ยี่สิบกว่ากิโลก็ลงมาแปลงนี้เลย
ครับ ครับสายเซียวิ่งอ่าเลี้ยวเข้ามาเส้น บ้านแพรกลพบุรีอ่ะเลี้ยวเข้ามาหน่อยเดียวครับผม
อ่าอ่า แสดงว่าแปลงนี้ก็มาไม่ยาก
ครับ
มันจะมีจากถนนใหญ่เข้ามาเนาะประมาณสัก สิบกิโลเนาะ
ครับ
ที่มันจะเป็นทางมันก็เป็นทางปกติแหละแต่เป็นทางสองเลนแต่แบบรถไม่เยอะมาก
อ่า
อ่าเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหลายท่านจะงงไง
ครับ
ทางเข้ามาพูดง่ายๆเลยจากเส้น อ่าที่มาสายเอเชียนะ
ครับ
สายเอเชียมาอ่าลพบุรีอ่ะนะครับแล้วมันแยกเข้ามาเนี่ย อ่ามันจะเป็นทางหลวงชนบทประมาณสักสิบกิโลแล้วกัน
อ่าครับ ตอนนี้โครงการอะไรรถไฟฟ้ารถอะไรรถไฟรางคู่ใช่ใช่
รถไฟรางคู่ ห่างกันนี่กี่กิโลหนึ่ง
อยู่ประมาณหกกิโล
รถไฟรางคู่อยู่ใกล้ๆนี้เลย
ครับ
กำลังก่อสร้างเลย
ครับประมาณห้าถึงหกกิโล
นะครับ ลพบุรีกำลังดังเรื่องของรถไฟรางคู่เส้นทางคมนาคมเนาะ
ครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างใกล้เอ่ออีกประมาณอีกสักสามปีน่าจะเสร็จนะสองปีสามปี
สถานีก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
ครับ
เดือนพฤศจิกายนนี้เรามีโอนประมาณกี่แปลง
เดือนนี้เหรอ
เดือนเดือนเออเดือนนี้แหละเดือนนี้แหละ
เดือนนี้เดือนนี้โครงการจะโอนโอนที่เห็นเห็นเลยนะ
อ่า
เกือบเกือบสิบแปลงแล้วตอนเนี้ย
อ่าอ่า
ที่เห็นแล้วก็มีคนจับจองแต่ยังไม่สรุปวันโอนให้
อ่า
มีอีก
รวมแล้วก็เกือบสี่สิบเหมือนกัน
อ่า
คือรอกำหนดเลิกยามงามดี
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราเหนื่อย
ครับ
ตั้งแต่ต้นปีเรามานี่เราทะลุสามร้อยกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
สามร้อยกว่าแปลง
ยังไม่สิ้นปีนะครับ
เหลืออีกสองเดือนครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอหมุนตัวแป๊บนึงครับ รอรอผมแป๊บนึงเนี่ยเนี่ยจะได้เห็นบรรยากาศ เนี่ยนะครับ โอ้น้ำเยอะมากเลยเนาะ
ครับ น้ำไม่ตลอดปีไม่ต้องกลัวคลองนี้ไม่มีแห้ง
เขาถามมีคนถามเนี่ยเนี่ยไอ้บังเกอร์ปูนเนี่ยที่ทำตรงถนนเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
กันดินกันดินมันไหลลงไปในคลอง
อ
ครับ
๋อคือ
ไม่ใช่กันน้ำจะท่วมนะไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวหลายท่านคิดว่ากันน้ำท่วม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กันดินไหล
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งคือให้ขอบบังเกอร์มันเท่ากับถนนฝั่งนู้น
ใช่
มานี่จริงๆมันมาได้สองทางเนาะ มาทางสายเอเชียก็ได้
ใช่ครับ
สายเอเชียก็คือจากอะไรนะที่ผ่านอยุธยามาใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายเลขสามสิบสองอะเนาะที่ไปเชียงใหม่อะนะ
อ่า ครับแค่นั้นอ่ะ
เลี้ยวอ่างทองมาแล้วก็อีกเส้นหนึ่งมาทางพหลโยธินใช่ไหม
ครับ
หมายเลขหนึ่งที่มาทางดอนเมือง และอะไรล่ะรังสิต
อ่า
วังน้อย
ครับ
หนองแค
อ่าครับ
หินกองสระบุรี
ครับครับ
พุแคลพบุรีอะเนาะ
ครับ
โอ้อากาศมันมันโอเคนะแต่มันมืดไปนิดเนาะ
<laughs> เริ่มจะเริ่มจะหนาวหนาวแล้ว
มันมันยังงงงอากาศนะ
ครับ
วันนี้อึมครึมเมื่อวานร้อน
ครับ
เมื่อคืนมีฝนตกด้วยนะ
ตกตก
วันนี้น่าจะตกทั่วประเทศดูแล้วนะอึมครึม
เนี่ยใกล้จะสุดเขตแล้วละ
อ่าแล้วเราก็หักโค้ง
ครับ
อันนี้ต้องล้างวัดก่อนใช่ไหม
รังวัดครับ
ตรงนี้นะเขตอยู่ตรงนี้ประมาณเนาะ
เนี่ย อ่า
อ่านี่ที่เขตเราเนี่ยนะฮะปื๊ดตรงนี้
จากไปนู่นเลย
เดี๋ยวเราล้างวัดแล้วเราปักหลักให้
ครับ
นี่แล้วก็ตรงไป เกือบร้อยห้าสิบเมตร เนี่ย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 
เริ่มเริ่มจะเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ครับ
อันนี้คือแค่เส้นตรงเส้นเดียวนะ เหลืออีกสามเส้นอ่ะไปครับ
ไป
เรามาแล้วเราก็เดินเดินหน้าต่อ ไอ้ที่ดินขาวๆนี่มันเป็นเพราะอะไร
ดินขาวๆนี่คือ คราบน้ำนะน้ำเวลาน้ำมันแห้ง เขามีหว่านปุ๋ยไปด้วยไง
เคมีอะเหรอมันไม่ได้เรียกเคมีหรอกเรียกว่าดินเค็มไหม
อ่า ก็ไม่ไม่เค็มไม่เค็ม
เรียกว่าอะไรฮะมันมันมันเหมือนดินมันแห้งแข็งแข็งเนาะ
อ่า
เราก็เรียกไม่ถูกอะนะ
ครับ แต่ไม่แต่ไม่นั่น ไม่มีผลเสียนะครับ เนี่ย
อ่า บางทีเขาหว่านผมเห็นเขาหว่านไอเนี่ยอะไรนะ
ปูนขาวเหรอ
บุญขาวอ่าอ่าบางทีเห็นเขาหว่านอยู่ฮะ
อ่า ปรับสภาพดิน
อ่า เดี๋ยวอะไรท่านจะงง
<laughs>
เราบอกแล้วเราไม่ได้มุ่งขายเราพามาเที่ยว
ครับ
ปีห้าสี่นี้น่าจะประมาณอกได้นะ
ได้แถวนี้นะ
ไม่เหลือครับ ท่วมทั่วครับ อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย พอรู้ไหม
อันนี้น่าจะเป็นข้าวพันธุ์อะไรหอมปทุมหรือเปล่าครับตอนนี้ราคากำลังได้ด้วย
เราก็ไม่รู้นะเกวียนนึงก็หกเจ็ดพันได้ไหม
ได้ครับ
เออผมว่าจะถามเป็นความรู้มานานแล้วไอ้เส้นๆนี่เขาเรียกว่าอะไรไอ้ที่เป็นร่องน้ำเนี่ย
ร่องน้ำนี่คือ อ่า เขาจะชักร่องไว้เพื่อระบายน้ำออก ไม่ให้น้ำไม่ขัง เดี๋ยวข้าวมันจะเน่า
อ๋อเนี่ยนะ
ครับ
เป็นความรู้นะ
ครับ
น้ำเข้าน้ำออกแล้วกันเหมือนเป็นคลองน้ำย่อมๆในในแปลงข้าวอ่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีร่องน้ำตลอด
แต่แต่ไม่ลึกนะ แค่
เขาเรียกว่าตะตุ่มตะตุ่มอะไรกันอ่ะ
ฝ่ามือนึงอ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับ
อันนี้เดินไปได้ยินเสียงงานวัดไปเลยใช่ไหม วันนี้คุณโอ้ไปไหนครับเนี่ย
คุณโอ้มี รับลูกค้าแล้วอ่า
รับลูกค้า
แล้วก็จะไปโอนด้วยครับ
ก็เริ่มภารกิจเราเดือนพฤศจิกายนก็หนักขึ้นนะ
ครับ
จะปลายปีแล้วครับ
ครับผม
เส้นรอบวงนี่ เท่าไหร่เนี่ยครึ่งกิโลกว่า
ได้
เพราะเส้นหนึ่งมันก็อ่าร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบ
สองฝั่งก็สามร้อย
ครับ
เจ็ดร้อยกว่าเมตรนะครับ
อ่า
ใครซื้อไว้เอาไว้ทำอะไรดีแปลงนี้
แปลงนี้นะผมว่าเหมาะกับการปลูกป่าหรือทำทำสวนก็ได้นะ
ปลูกป่านะ เนี่ยนะ
อ่า
ชักล่องเมื่อให้ยังไงป้องกันน้ำท่วมคือน้ำมันไม่ได้ท่วมหรอกเพียงแต่ว่า
ใช่
นาจากคนอื่นเขาน้ำจะได้ไม่เข้ามาใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า ปลูกป่าปลูกบ้านได้ไหม
ปลูกบ้านได้ นะข้างในนู้นเป็นบ้านเลยนะ
เออเออมีบ้านด้วยมีบ้านด้วย
ครับเนี่ยหลังใหญ่เลย
หลังคาส้มๆอ่ะนะ
ครับ
อ่า
ขวามือก็เป็นบ้านซ้ายมือก็เป็นบ้านเนี่ย
แสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้
มี
ระหว่างทางนี่ชุมชนเยอะ
ครับ
ผมมองว่าถ้าเราจะปลูกบ้านเนี่ยเราขุดบ่อนะ
อ่าขุดบ่อสักลูกหนึ่ง
ขุดบ่อนี้เนี่ย
ครับแล้วก็
แล้วเอาดินในบ่อเนี่ยมาถม
ถมถมด้านหน้า
แล้วเอาดินเอาบ่อนี้เก็บน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่าหลายที่ไม่ค่อยมีดินอย่างเงี้ย ไปมาหลายที่ก็ไม่ค่อยเคยเจอนะ
ส่วนมากจะเป็น ออกปนทรายบ้างอะไรเงี้ยเก็บกักน้ำไม่ค่อยอยู่ครับ
นี่ดำเลยนะ ไม่ใช่พ่นสีนะเราไม่ได้สร้างภาพนะ
<laughs> ไม่ใช่
เดี๋ยวหลายท่านให้คุณเอาดินสร้างภาพเปล่าดินดำ อย่างนี้หรือเปล่าที่เรียกดินดำน้ำชุ่มฮะ
ครับครับ ส่วนมากจะมีแถวแถวอ่า ลพบุรีสระบุรีเนี่ยดินออก
ประมาณเนี้ย
อ่าประมาณนี้
อ่า
ถ้าเลยสระบุรีไปทางนู้นก็จะออกแดง
สีแดงสีน้ำตาล
ๆครับมันมีมันมีหลาย
แต่ดินเนี่ยเราจับขึ้นมาเนี่ยเราเหมือนกับเราบี้เราขยี้เนี่ยเป็นร่วนซุยเลยนะ
ครับครับ
อันนี้คันนานี่มันบ่งบอกเขตชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ ยังไงเราก็ต้องรังวัดอยู่แล้วครับถ้ามีการโอนนะ
ก็ต้องต้องต้องนัดกันดูกันพื้นที่กัน
อ่า ครับ ครับ บางที เจ้าของบอกไม่ต้องวัดหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
มันต้องวัด
ครับ
คือเจ้าของเก่าอะรู้แต่เจ้าของใหม่เขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าอยู่ตรงไหน
ใช่
โอ้นี่ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศครับ อ่ะไป คุณอึ่งเป็นคนที่ไหนเนี่ยมีหลายท่านถาม เอฟ ซี รู้สึก เอฟ ซี คุณอึ่งเยอะเหลือเกิน
บ้านเกิดเลยครับอยู่อยุธยา
เป็นคนคนกรุงเก่าใช่ไหม
ครับกรุงเก่าถึงได้มาอย่างเงี้ย <laughs> ดำ
อ๋อ จะได้รู้กันไว้ไงคุณอึ่งเป็นคนอยุธยา
ครับ
นะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะเลยคนที่ไหน ว่างๆไปเที่ยวอยุธยาได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับได้
อยุธยามีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับ
โอ้มี มีวัดมีอ่า พะเนียดช้าง
อ่า
อ่านั่นนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวเยอะ
ครับเยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นโบราณสถานเก่าๆใช่ไหม
ครับครับ
เขาเรียกกรุงเก่า
ครับ
แล้วคุณโอ้เขาเป็นคนที่ไหนเนี่ย ไม่ได้เจอแกเลยไม่ได้สัมภาษณ์กันเลย
คุณโอ อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ใช่ไหม
ครับ
คนเหนือเหรอ
ครับก็เกือบเกือบเหนือแล้วก็เหนือแล้วครับทั้งนั้น
อืมคือทุกท่านจะได้รู้จักพวกเราไว้ไง
ครับ
นะครับว่าเราเรามีถิ่นฐานเราอยู่ตรงไหนอะไรกันเราเหมือนครอบครัวเดียวกันนะนะ นี่ครึ่งทางแล้วนะ
ครับได้แล้วครับ
เอาใหม่สิบสี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวาเนาะ
ครับ
ยกแปลง สองจุดห้าเก้า ล้าน
สองจุดห้าเก้าครับ
อ่าเดี๋ยวรังวัดให้พร้อมค่าโอนนี่ใครออก คนซื้อหรือคนขาย
ถ้าโอน คนขาย
คนขายเพราะฉะนั้นท่านเตรียมเงินมา
ครับ
สองจุดห้าเก้า ล้านอ่ะ สองจุดห้าเก้า จบเลย
ครับ
ไม่ต้อง
นี่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
นี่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 โอ้โหได้ดิน โอ
ดำเดียงเลย้
ดำมากเลยครับ
ดำพอๆกับผิวผมเลย
<laughs> หลายท่านนึกว่าเป็นดินภูเขาไฟไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ
ดินธรรมชาติครับ
แล้วก็บี้กันมันก็ร่วนดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูให้ดู เห็นไหมฮะ นี่แล้วอันนี้ก็ตรงออกไป
ครับ
มันดูไม่ยากเพราะมันมีคันนาไงนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจอดรถไว้ตรงนั้นนะจะได้เห็นไงฮะว่ามันกว้าง จริงๆมันไม่ได้ต่ำกว่าถนนเลยแทบติดถนนเลยมั้งเนี่ย
เกือบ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 
ถ้าเขาลาดคอนกรีตหรือเทคอนกรีตเนี่ยนะลาดยางหรือตีคอนอ่าเทคอนกรีตเนี่ย ประมาณสักศอกหนึ่งได้เนาะ
ได้
เราจะต่ำกว่า
ครับ
ตอนแรกมันเท่าๆเลยนะครับทีนี้เขามาเอาหินเอาเอาลูกรังมาลงใช่ไหมล่ะเขาเลยสูงกว่าหน่อยนึงไงฮะ
ใช่
ปากทางเข้าเห็นเขาเขาทำคอนกรีตมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงตรงบริเวณวัดอะประมาณจากนี้สัก หนึ่งกิโลได้อะ
อ่า
อ่าแล้วก็ โครงการก็เทมาเรื่อยๆนะ
ก็ต้องลองดูถ้ามีบุญนะ
ครับครับ
มีบุญกับมีงบ
ครับ
คงได้เทนะครับ ปัญหาของแปลงนี้มีอยู่หนึ่งเลยก็คือ ไฟฟ้าไม่ได้ผ่านข้างหน้าแต่ผ่านฝั่งนู้น
ทางโน้น
นะถ้าท่านมองยังเห็นเสาไฟเต็มเลย
ครับ
ประปาก็ไม่ได้ผ่าน
ครับ
นะครับผ่านฝั่งนู้น ถนน เกือบเกือบกิโลแล้วกันเนาะไม่ถึงดีหรอก
ครับ
ผมดูเมื่อกี้ประมาณสักเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรที่เป็น
ได้
ลูกรัง
ลูกรัง
ที่เหลือคงจะขึ้นลาดยางนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือ ประมาณสักปากทางเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นถนนลาดยางนะครับจะคดเคี้ยวเข้ามาอยู่ไม่กี่กิโลหรอก
อ่า
หกเจ็ดกิโลอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เข้ามาไม่ยาก ข้อดีอ่ะถูก
ถูก
ดินดี
ครับ
น้ำดี
น้ำดี
แล้วก็ที่มันค่อนข้างจะเหมือนกับคล้ายๆกับจัตุรัสด้วย
อ่า
คือมันใกล้ๆกันอ่ะร้อยคูณร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผู้รอยเท้าอะไรเต็มเลยอ่ะ
รอยเท้าหนู
เนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
น่าจะตัวใหญ่หน่อยอันนี้
เนี่ยนะรอยเท้าหนูนะ
ครับ ครับ
หนูนาเหรอ
หนูนา
โหใหญ่มาก
แต่ไม่น่าจะรอดแล้วครับ
โดนจับไปแล้วใช่ไหม
โดนจับไปแล้ว
การจับหนูไปกินนี่มันก็เป็นการเป็นอาหารแล้วก็การกำจัดวัชพืชใช่ไหมไอ้เขาเรียกอะไรนะศัตรูพืช
ศัตรูพืช
หนูมันกินข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นบางทีเขาหอบกันไปเต็มเลยนะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยบรรทุกหนูจับได้กันเต็มเลย
อ่า ครับ มีหลายจังหวัดที่ก็นิยมกินนิยมทานหนูกัน
แต่ต้องทำให้ให้ให้สุกเนาะ
อ่าให้สะอาดให้สุกด้วย
ต้องให้สุกครับ แต่หนูพวกนี้มัน ผมว่ามันโอเคอยู่อย่างหนึ่งหนูนาตรงที่ว่ามันส่วนใหญ่มันกินวัชพืช
ครับ
มันไม่เหมือนหนูบ้านหน
กินหอย กินพวกหอูยพวกอะไรเงี้ย
อ่าบางทีพวกนั้นเขามีเป็นพาหะนำเชื้อ
ใช่
อยู่ในที่อับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็อยู่กับธรรมชาติแต่มันก็ไม่ได้สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับต้องทำให้สะอาดให้สุก งูมีไหมเนี่ยคุณอึงแถวนี้
งูถ้าเป็นกลางคืนผมว่าน่าจะมีนะกลางวันมันไม่ค่อยออกหรอก
งูมันมากินกบกินเขียด
ใช่
กินหนู
ครับ
ธรรมดาครับมันเป็นวัฏจักร
ไว้จับ
โหนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยขุยหนู
เนี่ยนะ
ครับ อันนี้คือ
อืม
อันนี้รูมันนะแต่น่ามันน่าจะมีลูกมันเลยอุดรูไว้
เหมือนไม่ให้อะไรเข้าไปกวน
ใช่
อ๋อเอาแล้วน้ำถ้าเกิดฝนตกน้ำมันเข้าไปไหม
น้ำอันนี้น้ำเข้าไม่ได้ ฝนตกนะน้ำเข้าไม่ได้เพราะมันจะทำรูชอนขึ้นมาอีกไง
อ่าอ่า อืม
คือไม่ท่วมลูกมัน
แสดงว่าทั้งนาเนี่ยหนูอยู่เพียบเลย
ใช่
พอเดินมาเนี่ยเจออย่างนี้เพียบเลย แปลงนี้ถ้ามานี่นัดเจอที่ไหนดี
นัดเจออ่า
เผื่อบางทีใครมาดู
จะเป็นโรบินสันลพบุรีก็ได้ครับ
อ่าถ้ามาถ้าผมพหลโยธินหมายเลขหนึ่งกับโรบินสัน
ใช่
ถ้ามาทางสายเอเชียก็เอาอะไรดี
สายเอเชียก็มาทางบ้านแพรกดีกว่าโรงพยาบาลบ้านแพรก
แถวที่ว่าการอำเภอบ้านแพรกไม่เปลี่ยวดี
อ่าแถวนั้นครับ
อ่าอ่า เราจะได้ท่านจะได้ไม่กลัวเรา
ครับ
เห็นหน้าอย่างนี้ไม่น่ากลัวแล้วมั้ง <laughs> รู้จักกันแล้วครับ
บางทีบางทีผมไปยืนอยู่ มีมีคนเข้ามาทัก ผมไม่รู้จักเขาหรอกครับ
อ่า
เขาดูเราไงเขารู้จักเรา
อ่า เรา <laughs> คุณถึงแกเป็นดาราไปแล้วครับ ดาราประจำช่องบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้ว คนรู้จักเยอะครับ อากาศอย่างนี้น่าแบบน่านอนเล่นเนาะถ้ามีใต้ต้นไม้เนาะ
อ่า
แถวนี้เห็นว่ามีอีกหลายแปลงเลยใช่ไหม
มีครับมี
ถ้าสนใจก็นัดเรามาแล้วมาดูพร้อมกันหลายแปลงเลยก็ได้
ครับนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันนะครับเพราะบางทีเราไปต่างจังหวัดเนี้ยไปรีวิวต่างจังหวัด
อ่า อ่าสมมุติวันนี้เราอยู่อยู่อยู่ที่ลพบุรีนะครับ
ครับ
เราไปมีรีวิวอ่างทองไว้
ครับ
คนอ่างทองที่จะมาดูบอกเอ้ยจะมาดูอ่างทองเราหายตัวไม่ได้อ่ะ
<laughs>
ใช่ไหมเราเราไปไม่ได้ครับ เพิ่นเราถึงให้นัดล่วงหน้าหนึ่งวันไงฮะ เดินเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เกือบเกือบกิโลนะถ้ารอบนะ
เป็นไปได้ครับเกือบๆครับ เดี๋ยวหมุนตัวให้ดูก่อนครับ เหมือนมาเที่ยวธรรมชาติกับเราอะครับ คุณหนึ่งพาไปดูคลองหน่อยดิ
ได้ครับได้
คลองอย่างนี้น่าตกปลาเนาะ
ตกได้ครับ มันเป็นธรรมชาติปลาธรรมชาติ
เนี่ยที่ที่ ที่บอกกันเนี่ยถนนสูงกับเราประมาณสักศอกหนึ่งนะสามสิบเซนเอาให้หัวเข่าหนึ่งเลยให้ห้าสิบเลยอะ
มันมีบางบาง
บางที่เท่าเลยอะ
ใช่ครับ
ถนนนี้เพิ่งทำปีนี้เนาะ
ปีนี้ครับ
เมื่อก่อนมันเป็นถนนดินนะ
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ที่ตาบอดนะ ถนนระบุชัดในโฉนด เออโฉนดอะไรเนี่ย
ถนนคุดแดง
คุดแดงนะ
ครับ
เดี๋ยวหลายท่านไม่เชื่ออีก ในโฉนดเราชัดเจนว่าเป็นถนนนะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยดูถนน รถสวนกันได้นะ อ่าในดูคลองคลองผมดูแล้วผมเสียดายตรงที่ว่าผักมันเยอะ
ผักเยอะ ผักนี่คือชาวบ้านเนี่ยเก็บไปขาย ผักบุ้ง
ผักผักบุ้งใช่ไหม
ครับ
ฝั่งนู้นก็กระถินเพียบเลย
ใช่
เนี่ยเสาไฟฝั่งนู้นเห็นไหม เนี่ยถ้าทำคลองให้โล่งนะโอ้โหสวยมาก
ครับ
ไปเราเดินเลาะคลองกันไปเรื่อยๆครับจะได้ครบสี่ด้าน พวกทำนาตอนนี้เขาใช้ใช้สารเคมีไหม
ต้องใช้ต้องใช้ เพราะว่า อย่างแปลงเนี้ยถ้าไม่ใช้แปลงอื่นก็ใช้อะแมลงมันจะมาแปลงนี้หมดเลย
อ๋อ
ถ้าไม่ใช้สารเคมีนะ
แล้วสารเคมีมันอันตรายไหม
อันตรายครับ แต่ถ้าเรารู้จักป้องกันก็ไม่เป็นไร
แล้วผู้บริโภคล่ะคนกินล่ะพูดง่าย
โอ้กว่าจะถึงเวลานั้นก็กว่าจะเก็บเกี่ยวใช่ไหม
ๆอ่า
มันหมดแล้ว
มันผ่านกระบวนการไปแล้ว
สาร ครับ
นะฮะ คือมันมันผมเข้าใจหลายๆท่านเนาะเขาก็ไม่อยากให้ใช้หรอก พูดง่ายๆฮะหลายๆท่านอยากให้ปลูกข้าวปลูกพืชแนวอะไรนะเกษตรอินทรีย์เหรอ
<laughs> เกษตรอินทรีย์
อ่าแต่ในความจริงมันทำไม่ได้ทำยาก
ครับ
มันต้องใช้เงินด้วยอะเกษตรอินทรีย์อะฮะ
ใช่
แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้จะเป็นยังไงอะฮะ ใช้ปุ๋ยปุ๋ยนี่มันก็เคมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าปุ๋ยยาฆ่าวัชพืชใช่ไหม
อ่า
มียาฆ่าแมลงไหม
ยาฆ่าแมลง มี
ก็มีร่วมด้วย
ครับมีร่วมด้วย แต่ก็ไม่ไม่ได้ฉีดแบบ
อ่า
เยอะนะ
อ่าอ่าอ่า
ฉีดพอบาง
อ่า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  อันนี้ข้อมูลตรงๆจากเกษตรกรนะครับ
ๆครับ
เราไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นเองครับ ผมเข้าใจไงทุกท่านก็ บางท่านโลกสวยไงโอ้นาแปลงนี้ไม่ได้เรื่องเลยใช้สารเคมี ท่านลองมาทำนี่ครับ แล้วท่านลองไม่ใช้ดูสิเออ
ถ้าไม่ใช้ ไม่ไม่ใช้ผลผลิตมันก็ไม่ได้เลยครับ
ใช่ ก็ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะเกวียนหนึ่ง หกพันเจ็ดพัน
หกพันเจ็ดพัน
เมื่อก่อนเท่าไหร่หมื่นกว่า
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าไม่ใช้จะเหลือเท่าไหร่
<laughs>
แค่หกพันยังมันยังไม่พอกินเลยอ่ะ
ยังไม่พอ
ยังต้องขายที่ขายทางกันเลย
ครับ
หนี้สินมันเยอะอะเนาะ
ครับ
อ่ะเราเดินไปเดี๋ยวก็จะถึงจุดที่เราเริ่มต้นละ
ครับ
เขาเอาน้ำเข้านาทำไมฮะ
อ่า เพื่อรอให้ดินมันให้ดินมันแห้ง
อ่า
แล้วก็ จะเริ่มหว่านปุ๋ย
อ๋อให้ดินไอ้ปุ๋ยละลายงั้นป่ะ
คือว่า ครับ ให้กระทุ้งต้นข้าวมันโต
อืม
เขาเรียกกระทุ้ง
ข้าวนี่ประมาณกี่เดือน
สามเดือน
ประมาณสามเดือน
สามเดือน
ปีนึงก็ปลูกสักสองรอบสามรอบ
สามรอบได้ น้ำอย่างนี้นะ น้ำอย่างนี้สามรอบ
อ่า แต่ถ้าแบบไม่มีคลองไม่มีน้ำก็รอบเดียว
รอบเดียวจบ <laughs> ครับ
นาปีอันนี้นาปัง
นี่ขนาดปีนึงสามรอบก็ยังเป็นหนี้เป็นสินกันนะ เพราะว่า
เศรษฐกิจมันไม่ดีอะฮะ
ปุ๋ยแพง อะไรเงี้ย
อ่า
ยาฆ่าแมลงแพง
ส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ย จ้างคนทำทั้งหมดแหละ
ใช่
ส่วนใหญ่นะรถไถเขาคือไม่มีเขาไม่มีรถไถใช่ไหมล่ะ
อ่าต้องจ้างใช่
รถหว่านอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ต้องจ้าง
ครับ
คนอะไรนะฉีดปุ๋ยเหรออะไรนะ
ฉีด
หว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ย
หว่านข้าว
ครับ
จ้างเกือบหมดส่วนใหญ่
ใช้เป็นเครื่องหว่านเลยเนี่ย
ต้นทุนมันสูง
ใช่
อ่ะคุณอึ่งเดี๋ยวเราจะได้ฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวส่งท่านผู้ชมตรงนี้
ครับ
มีอะไรฝากถึงทุกท่านไหมเดี๋ยวทวนกันใหม่เดี๋ยวทุกท่านลืมอีกว่าขนาดเท่าไหร่
อ่า เนื้อที่นะครับสิบสี่ไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวาครับราคาขายอยู่ที่
อ่า อ่า
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
อ่า
อ่ายกแปลงนะครับยกแปลงเลย
โฉนดชุดแดง
ครับถนนพุทธแดง
อำเภอ
อำเภอตำบลดอนโพอำเภอเมือง
อำเภอเมือง อ่าเอาใหม่ตำบล
ดอนโพ
ดอนโพอ่าอำเภอเมืองลพบุรี
อำเภอเมือง ครับผม
จากกรุงเทพก็ประมาณร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบกิโล
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
นะครับสนใจก็สอบถามเราได้
ครับ
อ่ะโอเคคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมนะครับอวยพรท่านผู้ชมหน่อยก่อนจากลากันไป
ครับ ก็นะครับ ก็ผมนะครับหนึ่งในทีมงานของบอยเศรษฐีนาคราชนะครับขอนะครับบารมีนะครับ พ่อแก่นะครับ พ่อปู่ศรีสุโธ เจ้าแม่เจ้าย่าศรีปทุมมานะครับจงคุ้มครองนะครับ ทุกท่านที่ชมช่องบอยเศรษฐีนาคราชครับให้เจริญรุ่งเรืองนะครับทุกๆด้านนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าขอให้เราร่ำรวยทุกรวยทุกท่านครับแล้วไงฝาก